ปูพรมตรวจ สต็อกยางพารา เพื่อป้องกันการกดราคา สืบเนื่องจากเมื่อกี้นะครับ ผมเข้าไปดูข่าวเกี่ยวกับยางพารามาล่าสุดนะครับ ข่าวเพิ่งออกมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนะครับ จากที่ฟังมาครับ ผมก็จะสรุปให้ฟังดังนี้นะครับ ก็คือว่า กรมการค้าภายในนะครับ ได้มีการปูพรมนะครับ โดยส่งเจ้าหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ เข้าไปตรวจสต็อก ยางพารานะครับ ก็จะไปดูนะครับ ในเรื่องของตาชั่งนะครับว่าถูก ตามมาตรฐานถูกตามกฎหมายไหม มีการปรับแต่งตาช่งตาชั่งไหม แล้วก็ประเด็นสำคัญที่เข้าไปดูหลักๆนะครับ ก็คือในเรื่องของ ราคารับซื้อนะครับ โดยเข้าไปดูว่าพ่อค้านะครับ พ่อค้ารายใหญ่เนี่ย เวลาซื้อเนี่ยมีการกดราคาอะไรกันบ้างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็อย่างที่ผมทำคลิปแล้วก็ข่าวที่ออกมานะครับ ราคายางมันตกลงมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ว่าหลังสงกรานต์ก็มีการปรับกันขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ถ้าใครได้ติดตามข่าวและได้ดูจากคลิปที่ ผมลงไปเมื่อไม่กี่วันนะครับ ก็จะเห็นว่าราคากระเตื้องบวกขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ แม้จะขึ้นมาไม่กี่บาทนะครับ แต่ก็เป็นสัญญาณบวกที่ดีในทิศทางหนึ่งนะครับ ทีนี้ เรามาพูดกันถึงในเรื่องของราคานะ เอ้ยไม่ใช่นะครับ ในเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาปูพรมตรวจนะครับ ถามว่ามันเป็นการเอ่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรือเปล่านะครับ เพราะว่าปัญหานี้มันเกิดมาซ้ำๆซากๆแล้วนะครับ มันเกิดมาไม่รู้ต้องกี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้วนะครับ ทำไมมันยังแก้ไขไม่ได้ เป็นเพราะว่าขาดความใส่ใจหรือว่า แก้ปัญหาเพื่อให้เอ่อเรื่องมันจบๆไปหรือว่าข่าวมันเงียบๆไปแบบนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าการที่ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจก็เหมือนกับทำเอ่อแค่ให้ดูว่ามีการเคลื่อนไหวมีการลงไปแก้ไขแบบนี้หรือเปล่าครับ เพราะว่า เอ่อมันก็เหมือนกับแค่ไปตรวจนะครับ มันก็เอ่อช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะครับ มันก็แทบจะไม่มีผลกับราคายางอะไรมากนะครับ ก็เหมือนแค่ไปตรวจสอบว่าการทำงานของการรับซื้อของเอ่อพ่อค้ารายใหญ่เนี่ยทำถูกต้องไหมอุปกรณ์ถูกต้องไหมมีการปรับแต่งไหมเท่านั้นนะครับ แต่ความจริงแล้วถ้าอยากให้แก้ไขจริงๆนะครับ ก็อยากให้ลงมาแก้ให้ถูกจุดไปเลยนะครับ ให้มีการรับซื้อให้เป็นไปตามกลไกของตลาดนะครับ อย่าให้แบบพ่อค้านี่นึกอยากจะตั้งราคาเอง หรือว่ารับซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แบบนั้นมันก็เอ่อ มันก็จะมาลำบากเกษตรกรรากหญ้าชาวสวนนะครับ อย่างเช่นกรณีที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับ ก็ราคาแบบมาวิ่งมาอยู่ดีๆนะครับ ประมาณ ราคาอยู่ประมาณสามสิบกว่าบาทนะครับ อยู่ดีๆก็ราคาก็ลงลูดลงมาเลยนะครับ ประมาณ ห้าหก บาทนะครับ ลงแบบไม่มีเหตุผลลงแบบ ไม่ได้มีการประชุมหรือว่าอะไรกันก่อนนะครับ ความจริงแล้ว การที่ราคามันจะลงไปแบบนี้นะครับ ผมว่ามันควรจะมีทีมงานหรือว่าคณะกรรมการหรืออะไรสักอย่างนะครับ หรือในแต่ละจังหวัดเนี่ยควรจะมีตัวแทน เกษตรกร ของในแต่ละพื้นที่นะครับ เป็นคณะกรรมการในการ ประชุมราคายางในแต่ละเดือนแต่ละเดือนแบบนี้ก็เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็จะมีคนของเกษตรกรในแต่ละภาคส่วนนะครับ เข้ามารับรู้เข้ามา ให้ความคิดเห็นนะครับ เป็นถือว่าเป็นตัวแทนของเกษตรกร ในแต่ละภาคส่วนนะครับ เข้ามาร่วมตัดสินใจนะครับ เพราะว่าการที่เรามีตัวแทนในภาคเกษตรกรเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมรับรู้ข้อมูลข่าวสารแบบเนี้ย เพราะว่าเกษตรกรตัวจริงก็ย่อมจะรู้นะครับ ความเป็นไปในแต่ละพื้นที่แล้วก็รู้งานรู้อะไรทั้งหมดนะครับ เพราะเป็นผู้ปฏิบัติ โดยตรงนะครับ ย่อมรู้ปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็ทิศทางที่จะแก้ไขนะครับ ก็อยากให้มันมี เคสแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็คือมีตัวแทนในแต่ละจังหวัดนะครับ เข้ามาร่วมประชุมหรือว่าการ อย่างเช่นราคายางจะมีการปรับขึ้นหรือลดลงนะครับ ควรจะมีการ กำหนดราคาล่วงหน้าหรือว่าควรจะประชุมกันก่อนนะครับ ว่าราคาเดือนนี้จะไปในทิศทางไหนนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็พอมาเหตุการณ์กระทบยังไม่ได้สืบ ปัญหาต้นสายปลายเหตุเลยนะครับ ราคาก็ตกวูบลงมา ห้าหก บาท หรือน้ำยางอย่างนี้นะครับ ก็ลดลงมาภายในวันสองวันเนี่ย สิบถึงสิบสอง บาท อย่างนี้มันก็ เอ่ออย่างเช่นประชาชนหรือเกษตรกรตาดำๆที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะครับ ก็ ก็ถือว่าเดือดร้อนกันนะครับ เดือดร้อนไปทั่วนะครับ ก็อยากให้ คนที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่รู้ถึงปัญหานี้จริงๆเนี่ยให้ลงมาแล้วก็ช่วยกันแก้ไขอย่างจริงๆจังๆนะครับ ไม่ใช่ว่าแก้แค่ปัญหาเฉพาะหน้า หรือว่าทำแค่ผักชีโรยหน้าทำให้มันดูดีแล้วก็ให้มันจบๆไปแบบนี้มันก็ถามว่ามันจะแก้ปัญหาได้ในระยะยาวหรือเปล่านะครับ การมาตรวจสต็อกแบบนี้นะครับ มันเป็นการแก้ปัญหาแค่แค่ปลายเหตุหรือเปล่านะครับ ก็อยากให้ หลายๆคนก็ถ้ามีความคิดเห็นหรือความคิดเห็นที่แตกต่างยังไงหรือเสนอไอเดียก็สามารถพิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ เราก็ถือว่าเป็นเกษตรกรรากหญ้านะครับ อย่างผมก็เป็นเกษตรกรชาวสวนยางรากหญ้านะครับ ที่ทำเกษตรนะครับ แล้วก็ รู้ถึงปัญหานะครับ อย่างเช่นราคายางเนี่ยถ้าลงไปไม่กี่บาทนะครับ ก็ส่งผล โดยตรงต่อรายได้ที่ที่เราได้รับนะครับ มันก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับ ฝ่าที่เราจะเอาผลผลิตยางพาราออกมาขายได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับ ถ้าอย่างเช่นคนไม่เคยทำนะครับ ก็จะไม่เข้าใจนะครับ ถ้า ถึงผมถึงบอกนะครับว่าถ้าเรามีตัวแทนในแต่ละจังหวัดนะครับ เอาคนที่เป็น เกษตรกรจริงๆนะครับ ขึ้นมาเป็นตัวแทนนะครับ ในเป็นคณะกรรมการในการประชุมในแต่ละครั้งนะครับ ผมว่าน่าจะส่งผลดีในระยะยาวนะครับ แล้วก็จะเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดนะครับ อยากให้ใครที่มาได้ยินคลิปนี้ก็อยากถือว่าเป็นเสียงเล็กๆนะเสียงหนึ่งนะครับ อยากให้มีคนนำไป แสดงความคิดเห็น แล้วก็อาจจะเป็นข้อเสนอหรือเป็นไอเดียในการแก้ปัญหาที่ผมคิดว่าอาจจะแก้ปัญหาได้ในระยะยาว แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความยั่งยืนกว่าที่ว่าพอปัญหามันเกิดแล้วก็มาแก้ปัญหาแค่ปลายทางแบบนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มาพูดมาคุยในช่วงเย็นๆนะครับ ก็พอดีเจอข่าวก็อยากจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆเกษตรกรชาวสวนยางได้ รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่มีความเคลื่อนไหวในแต่ละวันนะครับ เพราะมีข้อมูลมาใหม่ผมก็มาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับที่มาอัปเดตให้เราให้เพื่อนๆชาวสวนยาง ได้รับชมรับฟังก็จะมีกำลังใจทำงานกันต่อไปนะครับ อย่างน้อยๆก็ถึงจะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายทางก็ ถือว่าเป็นทิศทางบวกนะครับ เพราะว่าก็เกิดการขยับเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็น ทิศทางบวกแล้วก็ราคาก็จะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ